เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบแปด กันยายนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดไล่อัดบาร์นสลีย์เจ็ดประตูต่อศูนย์ในศึกคาราบาวคัพรอบที่สามเรียกได้ว่าเป็นการอัดคู่แข่งกระจุยในรอบหลายปีของทัพปีศาจแดงเราเลยครับที่ไม่ได้เห็นตัวเลขแบบนี้มานานแล้วและนี่ก็เป็นครั้งแรกในยุคของเอริค เทนฮากด้วยนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงคู่แข่งได้เกินห้าประตูด้วยเกมนี้ก็ตามสกอร์เลยครับทีมผีแดงของเราเล่นง่ายคู่แข่งจากลีกทูก็แทบไม่ได้สร้างความปวดกระบาลให้เลยตลอดทั้งเกมไม่มีการ press ไม่มีลูกขยันเหมือนทีมเล็กทั่วไปที่อยากจะใส่เต็มเวลาเจอกับทีมใหญ่ซึ่งอาจจะมีบ้างนะครับแต่มันก็แค่ชั่วครู่อีกอย่างครับเกมนี้ก็ต้องชมแผนเกมรุกของเราด้วยที่เล่นกันเข้าขาสุดๆไม่ฝืนเล่นเพื่อนว่างก็จ่ายเล่นง่ายตามจังหวะโดยเฉพาะมาคัสแรดฟอร์ดและก็อเลฮันโดรกานาโชที่เล่นเพื่อทีมเยอะขึ้นและก็เห็นอย่างได้ชัดเลยครับทำให้จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทั้งคู่จึงมีชื่อทั้งยิงประตูและก็แอสซิสต์ในเกมนี้สลับกันไปเป็นว่าเล่นจนถูกถอดออกไปนั่นเลยครับส่วนอีกคนที่ต้องชมเลยก็คือคริสเตียนเอริกเซนในบทบาทกองกลางตัวรุกเกมนี้เล่นได้สะเดาสุดๆครับลืมแก่ไปเลยยิ่งฝั่งคู่แข่งไม่ได้ press บอลของเอริกเซนมันจึงเป็นอะไรที่มีคลาสให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเกมอย่างไรก็ตามเอาเป็นว่าวันนี้โดยรวมทุกคนทำได้ดีเลยครับและเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าในรอบที่สี่นั้นเราจะเจอกับใครครับ มาดูกันที่รายชื่อตัวจริงในเกมนี้ของทัพปีศาจแดงเรากันก่อนซึ่งก็เป็นไปตามที่เอริค เทนฮากบอกเลยนะครับว่าจะมีการ rotation ในหลายๆตำแหน่งโดยที่บางตำแหน่งอาจจะมีขัดใจอยู่บ้างซึ่งกับแผงตัวจริงของทีมในเกมนี้ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นอันไตบายินเดียสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นโทบี้คอเยอร์คู่เซนเตอร์เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์กับจอห์นนี่อีแวนส์สองมิดฟิลด์ตัวกลางครับคาเซมิโร่ลงจับคู่กับทางมาเนลกาเต้สามตัวรุกทางขวาอันโตนี่ทางซ้ายอเลฮันโดรกาไนโชและก็มีคริสเตียนเอริกเซนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าก็ใช้งานมาคัสแรดฟอร์ดครับรูปเกมในช่วงครึ่งแรกครับต้องบอกว่าไม่มีอะไรมากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกอยู่ฝั่งเดียวก่อนจะได้ประตูขึ้นนำนาที สิบหก จากมาคัสแรดฟอร์ดหลังจากนั้นครับนาที สามสิบห้า ก็หนีห่างเป็น สองต่อศูนย์ จากจุดโทษของอันโตนี่ก่อนที่ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะครับจะมาบวกลูกที่สามจากอเลฮันโดรกานาโชและก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ไปเลยครับมาในช่วงครึ่งหลังครับเริ่มเกมได้สี่นาทีอเลฮันโดรกานาโชบวกลูกที่สองให้กับตัวเองแมนยูไนเต็ดนำห่าง สี่ต่อศูนย์จากนั้นไม่นานนาที ห้าสิบแปด แรดฟอร์ดขอเบิ้ลบ้างแมนยูหนีไปอีกเป็น ห้าต่อศูนย์ มาในช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบเอ็ด เอริกเซนขอบ้างซัดหนีไปเป็น หกต่อศูนย์ จากนั้นนาที แปดสิบห้า ช็อตนี้เล่นกันสวยครับบรูโน่เซิร์กซี่บรูโน่ก่อนจบที่เอริกเซนสกอร์ไหลเป็น เจ็ดต่อศูนย์ หลังจากนั้นทัพปีศาจแดงของเราก็พอจะมีลุ้นประตูที่แปดอยู่บ้างนะครับแต่ก็พลาดไปหมดจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถล่มบาร์นสลีย์ไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์และเข้ารอบที่สี่ของศึกคาราบาวคัพได้สำเร็จครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นหลังเกมกับบาร์นสลีย์นะครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรก ทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม หลังจบเกมนี้ครับ เอริค เทนฮากก็ได้กล่าวชมทัศนคติของบรรดาลูกทีมปีศาจแดงไปแล้วว่าเกมนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเต็มเปี่ยมไปด้วยทัศนคติที่ดี ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันครับว่าในสนามนั้น ทุกคนเล่นเพื่อทีมมากขึ้น และอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ โดยเฉพาะในแผงเกมรุก เมื่อไม่ฝืนยิงกันเอง เพื่อนว่างก็จ่าย และวันนี้เราได้เห็นทั้งมาคัสแรดฟอร์ดกับอเลฮันโดรกานาโชเป็นแบบนั้นเลยครับ ส่วนตัวจริงอีกคนอย่างแอนโทนีที่ได้ประเดิมสนามเป็นตัวจริงเกมแรกในปีนี้กับสโมสร ก็ทำได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ทว่าหลายๆจังหวะก็ยังคงต้องปรับจูนกันเรื่องของการเล่นเป็นทีม เพราะล็อกเข้าซ้ายทีไรจะยิงเองทุกที และก็ดันยิงไม่ดีด้วยนี่สิ มากันที่ประเด็นที่สองนะครับ มานูเอล อูการ์เต้เล่นดีแต่ขอเวลาปรับตัวอีกสักพักหนึ่ง กับในเกมนี้ครับ เอริค เทนฮากจับมานูเอล อูการ์เต้กองกลางตัวใหม่ชาวอุรุกวัยลงเล่นเป็นตัวจริงตามคาด เพื่อปรับจังหวะการเล่นร่วมกับทีมนะครับ ซึ่งภาพรวมนะก็ไม่ได้แย่มากนัก แต่สังเกตได้ว่ายังดูปรับความเร็วของฟุตบอลอังกฤษไม่ได้ครับ ดูช้าไปบางจังหวะ ถึงแม้นี่จะเป็นทีมจากลีกทูก็ตาม แต่จะว่าไปก็ปกติครับ เพิ่งย้ายลีกมาใหม่ ให้เวลาปรับตัวสักหน่อยทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นสำหรับอูการ์เต้ มากันที่ประเด็นที่สามนะครับ อันไตบายินเดียได้ลงสนามยืนเฝ้าเสาเป็นตัวจริง ก่อนรายชื่อเกมนี้ออกมาครับ เชื่อว่าหลายคนคงลุ้นกันมากว่าเอริค เทนฮากจะส่งอันไตบายินเดียลงสนามเป็นตัวจริงบ้างหรือเปล่า เพราะภาพจำจากช่วง สอง ปีก่อนนะแกไม่เคยส่งสำรองลงเลยนะครับ หากว่าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ว่าจะเจอกับคู่แข่งลีกไหนก็ตาม แต่กับเกมนี้ครับไม่ฝืนเสียงวิจารณ์อีกแล้ว อันไตบายินเดียได้ลงเป็นตัวจริง แต่ก็ต้องบอกว่าแทบไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เพราะว่าบาร์นสลีย์น่ะมีโอกาสยิงเพียงแค่ สาม ครั้ง และก็ไม่ตรงกรอบเลยด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับในการเปลี่ยนแปลง mindset ของกุนซือชาวดัชที่ไม่ยึดติดอะไรเดิมๆอีกแล้วนั่นเองครับ มากันที่ประเด็นที่ สี่ การ rotation ก็ตามคาดเลยนะครับที่เอริค เทนฮากทำการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งในเกมนี้ และก็ตามเหมาะสม ด้วยตัวสำรองจากเกมนัดที่ผ่านมาเกมนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงกันครบครันครับ จะมีก็แค่ดิโอโกดาโลและก็มาคัสแรดฟอร์ดสองตัวจริงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่โผล่มาเป็นตัวจริงในเกมแมตช์นี้ด้วย แต่กับเรื่องนี้ก็พอจะเข้าใจได้นะครับฟูลแบ็กของเราเนี่ยไม่มีตัวเปลี่ยนแล้ว ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดก็น่าจะเป็นการส่งลงมาเรียกความมั่นใจล้วนๆ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังครับ เจ้าตัวเนี่ยเล่นดีมากๆ จนคว้าตำแหน่ง Man of the Match ในเกมนี้ไปครอง ด้วยคะแนนเรตติ้งที่สูงถึง เก้าจุดสี่ แต่ที่เห็นหลายคนบ่นเสียดายนะครับ คือเกมนี้ไม่มีชื่อของแฮร์รี่อามาสแบ็กซ้ายดาวรุ่งบนมานั่งสำรอง ส่วนกองหน้าอย่างอีธานวิลลี่ก็ไม่ได้รับโอกาสในเกมนี้ด้วยนั่นเองครับ มากันที่ประเด็นสุดท้ายครับ สานต่อโมเมนตัม จากในช่วง สอง เกมหลังสุดหลังพักเบรกทีมชาติมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็กดคู่แข่งรวมไป สิบ ประตู และยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียว ก็ถือว่านี่เป็นการเรียกความมั่นใจได้ดีครับ ก่อนเกมลีกสัปดาห์นี้ที่จะออกไปเยือนคริสตัลพาเลสซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่งานง่าย ก่อนที่ในช่วงกลางสัปดาห์ต่อไปครับ จะถึงคิวบอลยุโรปแล้วกับรายการยูโรปาลีกเกมแรกของทัพปีศาจแดงเรา เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับ เริ่มกันที่อันไตบายินเดียได้ หกจุดห้า คะแนน อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับว่านายทวารชาวตุรกีแทบไม่ได้ออกแรงเซฟอะไรเลย เพราะว่าทางบาร์นสลีย์ไม่ได้เข้ามาสร้างปัญหาอะไรมากมายนัก ยิงไม่ตรงกรอบเลยครับจากโอกาสยิงทั้งหมด สาม ครั้ง แฮร์รี่แม็กไกวร์เจ็ด คะแนน โดยรวมสำหรับแม็กไกวร์ถือว่าดีเลยนะครับ เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง จังหวะดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งก็เอาอยู่หมัด พยายามจะขึ้นไปช่วยเกมรุกทุกครั้งครับที่มีโอกาส จอห์นนี่อีแวน เจ็ด คะแนน ถือว่าทำได้ดีไม่ต่างจากคู่หูในเกมนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เลยนะครับสำหรับจอห์นนี่อีแวนเคลียร์บอลได้อย่างเด็ดขาด และก็ไม่ปล่อยให้ทางบาร์นสลีย์นั้นได้มีโอกาสเข้ามาสร้างความอันตรายในแผงเกมรุกมากนักเลยครับ ดิโอโกดาโล เจ็ด คะแนน วันนี้สำหรับดาโลนะครับเกมรับทำได้อย่างเหนียวแน่น เกมรุกก็ถือว่าทำได้ดี รักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับโทบี้คอลเยอร์ หกจุดห้า คะแนน วันนี้กับโอกาสลงสนามตัวจริงของแดนกลางตัวรับวัย ยี่สิบ ปี ก็ดันถูกจับมายืนแบ็กซ้ายจำเป็นซ้ายอย่างนั้นนะครับ ก็มีพลาดบ้างจากการยืนตำแหน่งผิดพลาด แต่ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายต่อทีมครับ คาเซมิโร่ เจ็ดจุดห้า คะแนน วันนี้สำหรับคาเซมิโร่ถือว่ามีอิสระในการเล่นค่อนข้างมากครับ และก็มักจะเข้าไปสร้างความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายของบาร์นสลีย์ได้อยู่บ่อยครั้ง รวมถึงจังหวะการผ่านบอลของเจ้าตัวในเกมวันนี้นะครับ ถือว่าทำได้อย่างแม่นยำมากๆ มาเนลกาเต้ เจ็ด คะแนน วันนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมเกมแรกนะครับ ตั้งแต่ย้ายมาฟอร์มโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมครับ รับหน้าที่เล่นเกมรับแทนคาเซมิโร่ได้อย่างไม่มีขัด จังหวะเข้าปะทะ จังหวะแย่งบอลทำได้อย่างแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าจะดูช้าไปบางจังหวะก็ตามครับ อันโตนี่ แปด คะแนน วันนี้สำหรับอันโตนี่ที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกของซีซั่นครับ ซึ่งก็ดูมีความมั่นใจมากขึ้น มีหนึ่งประตูจากลูกจุดโทษ และฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าประทับใจครับ ถึงแม้ว่าจะดูขัดตาขัดใจไปบ้างในบางจังหวะ คริสเตียน เอริคเซ่น เก้า คะแนน ต้องบอกว่านี่คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆของดาวเตะชาวเดนมาร์กเลยละครับ ทำหน้าที่เชื่อมเกมและคุมจังหวะการเล่นได้สุดยอดมากๆ ทั้งแอสซิสต์และก็ยิงเองอีก สอง ประตูด้วยกัน มาคัส แรดฟอร์ด เก้าจุดห้า คะแนน วันนี้การเล่นของแรดฟอร์ดดูมีความมั่นใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ กล้าเล่นกล้าลุยกล้ากระชากบอล การจบสกอร์ก็ทำได้อย่างเด็ดขาด และเล่นเป็นทีมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยนะครับ ก็หวังว่าเจ้าตัวจะสามารถต่อยอดผลงานจากเกมนัดนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆครับ อเลฮันโดร กานาโช เก้าจุดห้า คะแนน วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันของกานาโชอย่างแท้จริงเลยครับ ไม่มีใครหยุดได้ไปได้หมด ความไวของเจ้าตัวและก็ความคล่องตัวเนี่ยสร้างปัญหาให้กับแนวรับของบาร์นสลีย์ได้อย่างต่อเนื่อง และต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในฟอร์มเทพของเจ้าตัวเลยแหละครับ ในสีเสื้อของทัพปีศาจแดงเรา มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ บรูโน่ ฟ r นันเดส เจ็ดจุดห้า คะแนนกับ สอง แอสซิสต์ นุซามัส ราอุย หกจุดห้า คะแนน โจชัว เซิร์กซี่ หกจุดห้า คะแนน มัตไทส์ เดลิก หกจุดห้า คะแนน แล้วก็อามัด เดียโล ได้ หกจุดห้า คะแนนครับ ในส่วนของเอริค เทนฮากนะครับ วันนี้ทาง Manchester Evening News ให้ไป แปด คะแนนครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของประเด็นหลังเกม แล้วก็ตัดเกรดคะแนนนักเตะของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ ในแมตช์ถล่มบาร์นสลีย์ไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ กับศึกคาราบาวครับ รอบที่ สาม ครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ